สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Heartopia และนี่ก็คือบ้านหลังน้อยกรวยใจของฟินเองค่ะ จริงๆ ช่วงนี้เนี่ยฟินเล่นเกมนี้มาได้ประมาณ 2 วันแล้วนะคะ เนื่องจากว่าฟินอยากจะลองสร้างบ้านดูนะ เพราะว่าเห็นในโฆษณาเขามีให้สร้างบ้านด้วย และนี่ก็คือของที่เราจะสามารถเอามาประกอบบ้านของเราได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น พื้นผนังประตูหน้าต่างล้วนใช้เงินทั้งนั้นเลยแล้ว กว่าเราจะประกอบบ้านหลังหนึ่งได้นี่เราต้องใช้เงินกี่แสน และนอกจากการสร้างบ้านจะต้องใช้เงินแล้วเฟอร์นิเจอร์ในบ้านนะคะ ของตกแต่งเราก็ต้อง craft เอง ซึ่งฟินก็ลองได้ไปหาวิธีหาเงินแบบง่ายๆในเกมนี้มาบ้างแล้วนะคะ ซึ่งวิธีแรกที่ฟินลองทำไปนั่นก็คือนี่เลย เก็บราสเบอร์รี่นะคะ มาลองทำเป็นแยม แต่หลังจากที่ฟินลองทำดูแล้วนะคะ ฟินเก็บได้ประมาณ 200 ลูกเนี่ย ฟินใช้เวลาไปประมาณ 2 ชั่วโมงเลย กว่าจะมานั่งทำเป็นแยมอีก คือเราต้องมานั่งทำเองแบบนี้นะคะทุกคน ประกอบเป็นร่างแบบนี้เอง ซึ่งก็ต้องใช้เวลาในการทำเหมือนกัน เวลาเราทำอาหารเนี่ยเราต้องรอเวลานะคะ แล้วก็มันจะมีช่วงเวลาให้เราปรับอุณหภูมิไฟแบบนี้ด้วย เพราะว่าถ้าเราไม่ยอมปรับเนี่ยของของเราก็จะไหม้เนาะ แล้วก็จะขายไม่ได้ เนี่ยแล้วแยมมันต้องกด2รอบด้วยนะคะทุกคน บอกเลยว่า 5 ชั่วโมงในการทำแยม 80 กระป๋อง มันยังได้ไม่เท่าไหร่เองหลังจากการคำนวณแล้วพี่ก็เลยลองไปหาวิธีอื่นดูนะคะ เขาบอกว่าให้ลองไปเก็บเห็ดแล้วก็เอามาทำเห็ดย่างดูพี่ก็ลองไปเก็บเห็ดมาบ้างแล้วนะคะ แต่ว่าพอคำนวณดีๆแล้วเนี่ย ถ้าเราต้องการใช้เงินประมาณ 100,000 เราต้องเก็บเห็ดให้ได้ 2,222 ต้นค่ะ ซึ่งโชคดีของวันนี้นะคะ ที่ฟินเข้ามาแล้วเป็นช่วงเวลากิจกรรมพอดี เขาก็เลยแจกบัฟวันนี้ให้เรา นี่พรแห่งท้องฟ้าสีรุ้งค่ะ ซึ่งพรนี้นะคะเขาบอกว่าเมื่อเรารวบรวมมีโอกาสได้รับทรัพยากรเพิ่มขึ้น นั่นก็เลยเป็นโอกาสดีๆนะคะ ที่วันนี้เราจะพาทุกคนไปหาเงินโดยการเก็บเห็ดกัน แน่นอนว่าฟินได้ไปทำการสำรวจมาแล้วว่าตรงไหนมีเห็ดบ้าง แล้วก็พื้นที่ที่เราสามารถเก็บเห็ดได้ง่ายที่สุดน่าจะเป็น ช่วงนี้ค่ะ นี่เลย ทุ่งดอกไม้จะเป็นช่วงที่เราเก็บเห็ดได้โฟลว์ที่สุดนะคะ จริงๆเนี่ยเห็ดมีหลายสายพันธุ์เนาะ แล้วก็ทุกๆสายพันธุ์มันก็จะอยู่กระจายกันไปนะคะ ซึ่งก็ได้ไปหาโฟลว์ในการเก็บมาแล้วนะคะ ก็คือเดินหาแบบขมักเขม้นเลยว่ามันมีตรงไหนบ้าง แล้วก็ร่างเส้นทางในการวิ่งมาแล้วเรียบร้อย เขาบอกว่าถ้าเกิดเราตกปลาในวันที่มีลุงแบบเนี้ย เราจะได้ปลาราคาแพงมาค่ะ ซึ่งก็ ทำให้ฟินสองจิตสองใจว่าเราจะทำเห็ดย่างหรือว่าเราจะไปตกปลาดี ถ้าอย่างนั้นเนี่ยฟินว่าเดี๋ยวเราลองทำทั้งสองอย่างเลยดีกว่า ในเมื่อเรามีโอกาสดีๆเข้ามาแล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคนข้างหน้านี้เป็นทุ่งดอกไม้แล้ว แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันหิมะตกปกคลุมไปหมดเลย ก็เลยทำให้มันดูแบบว่าขาวๆไปหน่อยเนาะ แต่จริงๆก็สวยดีนะคะ มันอารมณ์แบบพาสเทลมากเลย โอเค มาถึงละ เดี๋ยวลองไปดูข้างล่างนะคะ ว่ามีปลาอะไรบ้าง ลืมไปเลยว่าต้อง ซ่อมเบ็ดก่อน มาเดี๋ยวเราซ่อมเบ็ดก่อนนะคะ เราจะได้ตกปลาได้ นู่นปลาตัวใหญ่มาก เรียบร้อย หมดพอดีค่ะ มานี่เจ้าปลา เวียงเบ็ด โอ้โห มันไม่ถึงข้างหน้าแฮะ ต้องรอให้ปลาหันมาจ้าเอ๋ ไม่งั้นน้องเมินนะคะเฮ้ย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  สนใจปะมาแล้ว มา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 โอ้ ดื้อจัง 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 ไม่ขนามือหรอกนะคะ แต่ว่าเราได้แล้วว่าปลาเนี้ยขายไม่ค่อยแพงด้วย อุ้ยตรงนู้นตัวใหญ่กว่า นี่แน่ โอ้โห อย่างไกลเลย คงจะเห็นหรอก เอาไปเลย กินหน่อยแล้ว ข้างหน้าแล้ว ง่ำ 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 โอ้ ปลาเมินค่ะเอ้ย มาแล้ว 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 มา อู้ อู้ ไม่ขยับเลย อุ้ย ปลาตีแน่นอนเลยค่ะ ปลาแล ปลาระดับสูง มา ชักเขย่อก่อน อย่าให้เบ็ดสีแดง สีแดงแล้วเดี๋ยวจะขาด ต้องค่อยๆผ่อนนะคะ ดึงมาแล้วเริ่มแดงก็ผ่อน โอ้ my god คาซึโอะ เราเคยได้แล้ว โอ้แต่คาซึโอะขายได้แพงนะคะ ขายได้ตัวละ200เลย มา เอาตัวเล็กๆก็เอาค่ะ ลองดูก่อน วันนี้วันลุงออกสักที เราน่าจะได้ปลาดีๆกับเขาด้วยเฮ้ย โอ้ ปลาไม่ออกเลยค่ะทุกคน ปลาหายไปไหนหมดเนี่ย โอเค ไม่เป็นไรค่ะ ในเมื่อ <laughs> ปลาจารีหายไปแล้ว เดี๋ยวเราจะ ไปไล่เก็บเห็ดกันดีกว่า ซึ่งถ้าเกิดใครจะเก็บตามฟีนะคะ ฟีจะบอกเลยว่ารูทในการเก็บเนี่ย เป็นรูทที่วิ่งเดินหน้าอย่างเดียวเลย นี่เดี๋ยวจะพาไปจุดเริ่มต้นนะคะ จะได้ไม่งงกัน ตรงนี้นะคะเป็นจุดแรกที่ฟีนอยากจะให้ทุกคนมาเริ่มต้นกัน ถ้าเกิดใครที่อยากจะเก็บเห็ดตาม นี่เลย คือฟีนลองดูมาแล้วนะว่าโฟลไหนจะดีที่สุด เราจะมาที่บ่อน้ำที่มีน้ำตก2อันตรงนี้ แล้วก็เก็บตรงนี้เป็นจุดแรกนะคะ จากนั้นนะคะให้เราวิ่งเข้าไปในสวนดอกไม้เลย ตามรั้วไปเลยนะคะ เพราะว่าเห็ดมันชอบอยู่ตามแนวรั้ว นี่ อันนี้คือกอที่2ค่ะ แล้วก็กอที่3จะอยู่ตรงนู่น โอ้เดี๋ยวเก็บไม่หมด นี่เห็นไหมคะ วันสายรุ้งเราจะได้เห็ดชาปิยองเพิ่มมาอีก เวลาที่เราเก็บมันจะได้ double นี่มาอีกแล้ว โอ้โหเป็นว่าเราน่าจะเก็บได้เร็วนะคะ แล้วก็จุดนี้นะคะเป็นจุดที่4 วิ่งเดินหน้าอย่างเดียวเลย เราจะไม่มีการวิ่งถอยหลังนะคะ แล้วก็ตรงนี้หมดแล้วให้เราวิ่งลัดสนามตรงนี้ไปเลยนะคะ วิ่งลัดรั้วไปเลย แล้วก็นี่จะมาโผล่ตรงนี้ค่ะ จุดตรงนี้กับจุดตรงนี้ทุกคนก็เลือกเอาเลยว่าจะไปตรงไหนก่อน ซึ่งพี่ขอไปตรงนู้นก่อน โอเค จุดต่อไปนะคะ ตรงนี้ให้เราหันหลังกลับมา จะมีหลังกองหินดูตรงนี้อีก1กอง จากนั้นนะคะ นี่ข้ามซิกแซกมาฝั่งนี้ ก็จะมีอีก1กอง เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ให้เราวิ่งมาทางนี้นะคะ ให้มองดีๆว่าบางทีเห็ดมันอาจจะแอบอยู่ตรงนี้ด้วย ซึ่งบางทีก็สปอนเกิดนะ บางทีก็ไม่สปอนมันแล้วแต่โอกาสสุ่มนะคะ แต่ที่แน่ๆข้างหลังเรามีอีกหนึ่งกอค่ะ ตรงนี้เองก็เหมือนกันนะ บางทีก็สุ่ม บางทีก็ไม่สุ่มเกิดนะคะ ต้องลองมาดูดีๆ บางทีทุกคนมาครั้งแรกอาจจะไม่เจอก็ได้ มา แล้วก็ตรงนี้ ล่างสะพานค่ะจะมีอีกหนึ่งอัน เรียบร้อย ใครที่มีมอไซค์ก็เอามอไซค์ออกมาได้เลยนะคะ หรือว่าใครมีรถยนต์รถเก๋งอะไรก็ เรียกออกมาได้เลย เพราะว่าเราจะเดินทางยาวกันตรงนี้เลย ลัดข้ามภูเขาไปนะคะ ให้ไปถึงภูเขาลูกนู้นเลย จริงๆจะลงข้างล่างหรือจะขึ้นสะพานก็ได้นะ แต่ว่าฟินว่าระยะกระจัดเนี่ยอันนี้ดีกว่า ขึ้นสะพานมาตรงนี้ แล้วก็เห็นเว้าตรงนี้นะคะ ดิ่งลงไปเลย <laughs> เพราะว่าเกมนี้ไม่มี fall damage นะคะ ไม่ต้องกลัว นี่ แล้วเราก็จะเจอเห็ด แอบอยู่ตรงนี้หนึ่งกอง แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งกองนะคะ ทุกคนก็ลองดูดีๆนะ เพราะว่าบางทีมันก็จะไม่สปอนนะคะ ตรงนี้แล้วก็วิ่งขึ้นเขาไปนะคะ วิ่งขึ้นเขามาแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้นิดนึง แล้วก็จะเจอกับกองเห็ดอยู่ตรงนี้หนึ่งกอง เดี๋ยวเราจะวิ่งเป็นรูทแบบนี้ทุกคนน่าจะจำทางได้นะคะ ถ้าเกิดเราวิ่งสัก 2-3 รอบละ แล้วก็มาถึงตรงนี้นะคะ นี่จริงๆตรงนี้เนี่ยก็จะมีโอกาสที่เห็ดจะสปอนเกิดเหมือนกันนะ ให้ทุกคนอย่าลืมมาลองดูตรงนี้ด้วย ตรงนี้ก็มีนะ แล้วก็ข้างหน้านี้ค่ะ ข้างหน้านี้ก็มี นี่ เก็บเลย มาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะวิ่ง ข้ามภูเขาลูกนี้ลงไปนะคะ วิ่งเนินลงไปตรงนี้ พอเราข้ามเนินเสร็จปุ๊บ ให้เรานี่หันขวานิดนึงนะคะ เราจะเจอกับเห็ดที่มันแอบอยู่หลังก้อนหิน ซึ่งพอถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ก็จะคือจุดสุดท้ายที่เราจะเก็บแล้วนะคะ เราก็จะวนกลับไปเก็บที่บ่อน้ำเหมือนเดิม เห็นไหม เห็ดกอแรกมันก็จะสปอนออกมาพอดีเลย นี่ค่ะ มันก็จะเป็นรูทแบบนี้ คือมันจะมีเวลาให้เห็ดกอแรกที่เราเก็บเนี่ย ได้เวลาเกิดด้วยนะคะ เพราะงั้นการที่เราวิ่งเป็นรูทแบบนี้เนี่ย ทำให้เห็ดกอแรกที่เราเก็บเนี่ยมันมีเวลาเกิด เห็นไหมคะ แล้วเราก็จะสามารถวิ่งเก็บแบบนี้ไปได้เรื่อยๆเลย นี่ ฟินคิดว่าฟินน่าจะไม่ตกพลาดตรงไหนไปแล้วนะสำหรับกอเห็ดบริเวณนี้ แล้วก็น่าจะเป็นรูทที่เก็บง่ายที่สุดแล้วสำหรับฟินนะ ฟินไม่รู้ว่าคนอื่นเขาเก็บกันแบบไหน <laughs> ฟินรู้แค่ว่าเขาเอาเห็ดไปย่างแล้วก็ขายได้เงินดีนะ ฟินก็เลยอยากจะลองทำบ้าง ซึ่งเดี๋ยวฟินจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้จำนวนเห็ดที่เราต้องการนะคะ แล้วเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีหนึ่งว่าเราจะเอาเห็ดพวกนี้ไปทำเป็นเห็ด อู้ โอ้ my god เห็ดขึ้นพิษค่ะ รู้สึกว่าถ้าเกิดเป็นเห็ดที่เป็นสีๆแบบนี้มันจะเอาไปทำอาหารไม่ได้นะเนี่ย โอ้โห แย่เลย ตอนนี้เนี่ยฟีนเก็บเห็ดไปประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วนะคะ รู้สึกว่าค่อนข้างจะ <laughs> ง่วงนิดหน่อยเล่นเก็บเห็ดแล้วมันแบบว่าไม่ค่อยมีอะไรอะ เบื่อทุกคนขออนุญาตแวะมาทำ quest ตกปลาหน่อยละกันนะคะ รู้สึกว่าถ้าเราคุยกับกัปตันเนี่ยเขาจะให้เราออกเรือได้หรือเปล่านะ นี่ไงอยากออกทะเลไปตกปลาทะเลไหม แล้วก็ให้เลือกได้นะว่าจะตกที่เรือ1หรือเรือ2งั้นลองเรือ1ละกัน นี่เป็นครั้งที่1ของสัปดาห์ที่คนเริ่มตกปลาทะเล ต้องใช้ค่าใช้จ่าย 2,000 เหรียญเลยเหรอ อ่ะโอเคโอเค จ่ายเลยละกัน ไม่รู้นะว่ามันเป็นอีเวนต์นานหรือเปล่า อ๋อ 10 นาทีค่ะ ให้เราขึ้นเรือ ว่าไงคุณกัปตัน คุณพาเราไปได้หรือเปล่ากลางทะเลน่ะ อ๋อ อย่าบอกนะว่าต้องรอ10 นาที โอ้โห กิจกรรมคือต้องรอ10 นาทีเลยเหรอเนี่ย งั้นระหว่างรอเราหาปลาแถวนี้ตกดูไหมล่ะ เอ้ย มันเล็งไม่โดนเนี่ยสิ โอ้ ตรงนี้ ตรงนี้ เล็งยากเหมือนกันนะคะ มาแล้ว มาแล้ว อุ้ย ซาดีนอีกแล้วอะ ปลาซาดีนระบาดหรือเปล่าเนี่ย โอ้ โอ้ my god ตัวนี้ ใหญ่มากอย่าเพิ่งไปลูก โอเค หันมาหน่อย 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 ตัวนี้ตัวใหญ่มากค่ะ น่าจะแบบ100 โลได้อะ ง่ำ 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 เอ้ย ได้แล้ว อู้ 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 ยื้อนานอยู่ค่ะ ค่อนข้างดื้อ ค่อนข้างดื้อ แต่ว่าไม่ขนามือเราหรอก เรามันมือฉมังด้านตกปลาอยู่แล้ว ผ่านไป โอ้โห เดี๋ยวจะไปใต้เรือแล้ว คาซึโฮะอีกแล้วอะแต่คาซึโฮะก็แพงนะ อุ้ย ตรงนู้นก็มีค่ะ ถึงไหมเนี่ย เอ้า โอ้ นึกว่าหาย ได้ไหม ถึงปะ โอ้โห ไกลเป็นโยชน์เลยแฮะ น่าจะมองไม่เห็นค่ะ ปลาเกมนี้มันค่อนข้างจะตาถั่วนะคะ ต้องเอาใกล้ๆหน่อย ข้างหน้าก็มีตัวใหญ่ด้วย ขอแบบแปลกๆได้ไหม อุตส่าห์ โอ้โห ถ้าจะเอาปลากระพงทะเลให้เอาคาโซะดีกว่า งำ โอ้โห อย่าบอกนะกระพงอีกแล้ว นั่นไง แต่เป็นกระพง2ดาวค่ะ เอาแล้ว โอ้ แต่อีหลอบนี้น่าจะกระพงหรือไม่ก็ นั่นไง นี่เรามาตกในทะเลเลยนะ น่าจะได้ฉลามบ้างแหละ อุ้ย ตัวนี้มาง่ายค่ะ กระพงอีกแล้วแน่เลย ตัวเล็กๆ อาจจะเป็นปลาแปลกก็ได้นะคะ เราอาจจะยังไม่เคยเจอก็ได้ โอเค โอ้โห ลากมาอย่างไวค่ะ ซาดีนอีกแล้วอ่ะ เบื่อซาดีนแล้วซาดีนมันขายถูกอ่ะสวัสดีน้องนาคหิวข้าวหรอ เราข้าวให้น้องได้ไหมอ่ะ เนี่ยเราเดี๋ยวเอาปลาซาดีนให้ เรามีปลาซาดีนเยอะเลย อันนี้คัตสึโอะคัตสึโอะนี่นี่นี่ซาดีน อันนี้คือเอามาโชว์ <laughs> ตัวเล็กกระจิตลิดเองอ่ะ เราเอาให้น้องกินยังไงอ่ะ เอาให้น้องกินไม่ได้ค่ะ โอ้แย่จัง อดไปนะ กินไหมลูก อยู่ข้างหน้านี่เอง โอ้ง่ำมาเร็ว โอ้โห <laughs> แบบไม่ต้องปล่อยมือเลยค่ะ เสื้อแจกค่ะ อยู่กลางทะเลแต่เราไปเอาไม่ได้นะ นู่นเลยอ่ะ สงสัยต้องรอเรือออกค่ะ ไม่รู้ว่าเรือจะผ่านบับเบิ้ลให้เราไหม แต่ว่าน้องอย่าผ่านเราไป เออ อุ้ย โอ้คาสึโอะมันก็กระพงอีกแน่เลย เอ้า โอ้ อุ้ย กระพงอีกแน่เลย นั่นไง โอเคค่ะทุกคน พอละ เดี๋ยวซ่อมเบ็ดไม่ทัน มา ก่อนขึ้นเรือเราก็มาซ่อมเบ็ดกันก่อนนะคะ จัดเลย โอ้ ตกใจหมด <laughs> อีเวนต์เริ่มแล้วค่ะ เอ้ย ได้ไหม ได้หรือเปล่า อายา โอ้ ได้กระเป๋ามา อันนี้แหละของที่เราอยากได้ อย่างอื่นเป็นผลพลอยได้นะคะ หลักๆเลยคืออยากได้ skin แฟชั่นเท่านั้นที่จริงใจ ไปกลางทะเลไกลหรือเปล่าคะคุณกัปตัน คุณ คงไม่ได้พาเราไปถ่วงอุ้ย ฮะ เวลาตกปลาค่ะ มาแล้ว ปลาตัวใหญ่ ของ่ำเร็วๆ นั่นแหละ มันมีเวลาแค่3 นาทีเท่านั้น โอ้โห ดื้อด้วย โอ้ ดื้ออยู่นะ ดื้ออยู่นะ เหลืองอยู่ เหลืองอยู่ค่ะ ได้มา คาซึโอะ โอ้ ขอบคุณ <laughs> อุ้ย สีทอง ปลาสีทอง ปลาหายากหรือเปล่า น้อง ง่ำเร็ว ง่ำ ง่ำ เออ นั่นแหละ มา อย่าบอกนะว่า คาโอ้ ปลาใหม่ค่ะ ยังไม่เคยได้ ปลาอะไรไม่รู้ กระบอกแดง ข้างหน้าก็มีค่ะ เรามีเวลาจำกัด พวกนายก็อย่า โอเอ นั่นแหละ ตัวไหนก็ได้ ขอแค่สีทอง อู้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 ดื้อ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 เอาอีกแล้ว แต่2 ดาวค่ะ เอาตัวเล็ก ตัวเล็กก็ได้ ไม่เป็นไร ไอ้เจ้าตัวเล็ก รีบๆมาเร็ว อย่ายื้อนาน โอ้โห กระพงเหรอหรอกเนี่ย อุ้ย กลางหัวพอดีเลย มาน้อง ง่ำเร็ว อย่างนั้นแหละ โอ้ระวัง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  เดี๋ยวสายขาดอีก เออ อยู่ไกลไปหน่อยนะ ไม่รู้ใครจะสนใจระหว่างตัวสีดำกับสีทอง อุ้ย แต่อยู่ข้างหน้าแล้ว งำลูก ไอตัวดำ <laughs> ไอตัวดำมาก่อนค่ะ อุ้ย ทรงนี้น่าจะคาซุโอะนะคะ พี่คิดว่าจากประสบการณ์ที่ตกปลามา 3,452 ตัว นั่นไง คาซุโอะจริง ง่ำ เออ เรามีเวลาเหลือแค่หนึ่งนาที แต่ว่าก็ได้มาอีกหนึ่งตัวค่ะ โอ้ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น โอ้โห มุมนี้ตัวสีดำน่าจะกินก่อนนะ ซึ่งตัวสีดำแบบนี้อาจจะเป็นปลากระพงหรือเปล่า โอ้ย ยังไม่เคยได้ค่ะตัวนี้ อ้าว เคยได้แล้วเหรอ เราไปได้มาเมื่อไหร่กัน โอ้ยมองไม่เห็นเลย มุมกล้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มุมกล้อง โอ้ เดี๋ยว ตวัดไปไหนอะมันเหลือ30วิโอ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้หันมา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  เฮ้ย อึ๊บอึ๊บโอเค เอาอย่าหันหลังสิ หันมาเร็วหันมา นั่นแหละ เหลือแค่21วินะคะ อย่างน้อยเราขออีกตัวหนึ่ง อีก18วิ ตัวไหนใกล้ๆบ้าง ตัวไหนใกล้ๆโอ้โห ไม่มีเลย มีแค่ตรงนี้ แต่ว่าตรงนี้ อึ๊บ ได้ไหมมุมนี้ โอ้เวียงเบ็ดแบบไม่มองค่ะ เฮ้ย6 5 4 4แล้ว3 2 1โอ้ my god ตกตัวสุดท้ายไม่ทันค่ะ เรือพาเรากลับแล้วแน่เลย โอ้โห โอ้หมดเวลาการตกปลาแล้วนะคะ วันนี้เพิ่งจะวันที่2นะคะ ที่วิน login อีกกี่วันกว่าจะได้รถ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรากลับไปที่ทุ่งดอกไม้ไปเก็บเห็ดกันต่อ โอ้นั่นอะไรน่ะ เพื่อนทำอะไร โรงงานนรกเหรอ คือแล้วเพื่อนปรับไฟทันเหรอ อย่างเงี้ย เพื่อนปรับไฟทันเหรอ ถามจริง โอ้ my god โอ้ย แล้วเราใช้เตาเพื่อนได้ด้วย โอ้โห แค่3เตาที่บ้านเราที่เราทำทิ้งเอาไว้ก็ ระวิงแล้วนะคะ มือเป็นระวิงแบบว่าพันกันซ้ายที่ขวาที่เลย กลับมาสู่วังวนเดิม วังวนแห่งการเก็บเห็ดค่ะ ทุกคนดูท้องฟ้าสกายเวลาสิคะ เป็นสีชมพูเลย สวยมาก แล้วดูบรรยากาศ ท้องฟ้ากลายเป็นสีชมพูแบบนี้คือ เข้ากันมาก ยิ่งกับทุ่งดอกไม้ที่เป็นสีพาสเทลจากการโดนหิมะถล่มแบบนี้ ดูมุมนี้สิ อดใจไม่ไหว ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะคะ แชะ นี่เลย ดูสิ โอ้โห นี่มันภาพปกหรือเปล่าเนี่ย ต่อให้เรามีบรรยากาศฮิวใจขนาดไหนนะคะ แต่ว่าภารกิจเก็บเห็ดของเราก็ยังคงต้องดำเนินกันต่อไป นี่คือท้องฟ้ายามเย็นนะคะทุกคน โห ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าเกมนี้เนี่ยเขาอ้างอิงเวลาจริงจากโลกภายนอกด้วยนะ เวลาที่ฟินเล่นอยู่ตอนนี้คือเกือบๆ5โมงแล้วนะคะ ท้องฟ้าก็เลย เปลี่ยนเป็นแบบนี้เลย ซึ่งจริงๆถ้าเกิดเราเล่นฤดูปกติที่ไม่ใช่ฤดูหนาวแบบนี้เนี่ย เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจนกว่านี้นะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ฟินได้ลองเล่นดูแล้ว <laughs> คือพูดเหมือนเล่นมาหลายวันแล้วนะ จริงๆคือเมื่อวานมันยังไม่เข้าอีเวนต์ไง หิมะก็เลยยังไม่ตกค่ะ ทุกอย่างเป็นสีขาวโพลนตัดกับสีชมพูแบบว่าละมุนละไมมากค่ะทุกคน ว่าแต่เนี่ยเราเห็นแมลงเยอะเลยนะคะ แต่ว่าฟินยังไม่ได้ปลดล็อก skill การจับแมลงมา เราก็เลยยังจับแมลงไม่ได้เลยค่ะ รวมถึงพวกนกด้วยนะ นกเนี่ยก็ต้องไปเรียน skill ส่องนกมาก่อน เนี่ยบินกันว่อนเลย นี่แอบอยู่ในโพรงด้วย โอ้ my god มุมนี้คือเห็นทั้งรุ้งเห็นทั้งพระอาทิตย์เลยค่ะ โอ้อดใจไม่ไหวขอแชร์อีกรูปหนึ่งแล้วกัน นั่นแหละมองกล้องแล้วก็แชะ สวยงาม ที่ฟินกลับบ้านมาเนี่ยเป็นเพราะว่า ฟินเก็บเห็ดนะคะ ได้ประมาณนี้แล้ว 2 4 6 8 10 1,000 กับอีก 108 ตอนแรกกะว่าจะเก็บแค่ 1,000 นะคะ แต่ว่าพอมารู้ตัวอีกทีหนึ่งก็ 108 ซะแล้ว นี่ค่ะวิธีทำครัวแบบนรกนะคะ นรกแตก เราเลือกเป็นที่เห็ดชาปิยองย่างนะคะ เพราะว่าเรามีเยอะ จัดไปเลย แล้วก็ กดทำอาหารรัวๆนะคะ จากนั้นก็รอปรับระดับไฟกัน อันไหนมาก่อน อันนี้ จิ้มรอไว้เลย อู้ เห็นไหมทุกคน บางทีมันสุ่มนะคะ ว่าเราต้องปรับอันไหน อันนี้คือเราวางทีหลังนะ แต่ว่าให้ปรับก่อน เนี่ย แล้วยิ่งถ้าเกิดเรามีหลายๆเตา ทุกคนคิดว่ามันจะ โอ้โห มือระวิงแค่ไหนเอ่ย เห็ด1ดาวทั้งนั้นเลย คือว่าในตัวฟินอะมีเตาอีกอันหนึ่ง เราลองวางแบบนี้ไหม ทุกคนคิดว่าฟินจะทำทันหรือเปล่า โอเค ลองเพิ่มอีกสักเตาหนึ่ง ถ้าทำไม่ทันเราค่อย ทำแค่3เหมือนเดิม มา รัวๆ รัวๆ มารอ อู้ อันนี้ก่อน ต้องเดินไปหาด้วย อันนี้ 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 ข้างหลัง ข้างหลัง โอ้โห นี่แหละค่ะ ความมือระวิง รอนี้ต่อเลย แต่โชคดีที่เห็ดย่างมันปรับไฟแค่รอบเดียวเองนะ ถ้าเป็นแยมนี่ต้องปรับ2รอบนะคะ ทุกคนถ้าเกิดไปเพิ่มเตาตรงนี้อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน ไม่อยากจะลองเพิ่มเตาอีกสักตัวหนึ่ง อยากรู้ว่าเราจะทำทันไหม มา ถ้าไม่ทันก็ ไม่ไป ถือว่าได้ลองนะคะ ไหนเอ่ยเตาอยู่นี่ โอเค วาง หมุนสักหน่อย ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอาไปต่อ แบบนี้ โอเค แต่แบบนี้คือมันมองเห็นไม่ครบอะทุกคน ไม่รู้อะ ลองดู เผื่อจะได้นะคะ เผื่ออาจจะทำทันก็ได้ ใครจะไปรู้ เราอาจจะเทพกว่าที่เราคิด อันนี้ มา ตอนนี้ก็รอปรับไฟค่ะ อันนี้ แล้วก็อันไหนอีก มันสุ่มนะ ไม่รู้เลยว่าต้องปรับอันไหน นี่ แล้วก็เหลืออันนี้สินะ อันนี้ยังไม่ได้ปรับ โอ้ จริงๆก็ทำทันอยู่นะทุกคน แต่ว่าเราต้องเดินเองสักหน่อย คือถ้าเกิดว่า บับเบิ้ลเนี่ยมันมองเห็น เราก็แค่คลิกเอานะ เนี่ยถ้าเกิดมันเป็นขึ้นแบบเนี้ย เราคลิกได้เลย แต่ถ้าเกิดเป็นแบบเนี้ย เราต้องเดินไปเอานะคะ เนี่ย ไม่งั้นมันหยิบไม่ถึงค่ะ เราก็ต้องขยับเดินนิดนึง ก็โอเคนะคะ ได้อยู่มะ และในตอนนี้ท้องฟ้าก็ได้เปลี่ยนเป็นสีชมพูอมม่วงแล้วค่ะ นั่นหมายความว่าอะไรคะ หมายความว่าตอนนี้ 6:14 น.แล้วค่ะ โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นการเล่นมาราธอนที่ยาวนานมากๆเลยนะคะ ถ้าจำไม่ผิดฟินเริ่มเล่นตอนประมาณ บ่ายโมงครึ่ง นะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงแล้ว โอ้โห เราเล่นไปกันกี่ชั่วโมงคะเนี่ย โอ้ นั่นแหละค่ะ ล่ะ มาเรามาสรุปสิ่งที่เราทำกันไปนะคะ และนี่ก็คือจานเห็ดที่วินนั่งย่างมาเป็นชั่วโมงค่ะ ก็โดยหลักๆแล้วเนี่ยเราจะมีเห็ดชาปิยองใช่ไหมคะ ประมาณ 200 กว่าจาน แล้วก็จะมีเห็ดอื่นๆที่เราไปเก็บหลายๆทางมาด้วยเนาะ และนี่ก็คือคุณอัลเบิร์ตนะคะ คุณอัลเบิร์ตจูเนียร์ เขาจะรับซื้อของเราเท่าไหร่เอ่ย อ๋อ สุดท้ายแล้วนะคะ จำนวนเห็ดย่างของเราคือ 70,380 ค่ะ แต่อย่าเพิ่งสิ้นหวังกันไป อย่าลืมว่าเรามีแยมราสเบอร์รี่อีกนะคะ นี่กระปุกละ 270 เลยนะ ขอเหลือไว้สัก1กระปุกนะคะ เอาไว้เทียบราคา ฟียังไม่ได้ดูราคาเลย อ่ะ ประมาณนี้ โอ้ 90,000 แล้ว อีกนิดเดียวก็จะแสนแล้วค่ะ ไม่ได้เลยอยากได้แสน ถึงไหม ขายอะไรได้อีก ขายปลาได้ไหม เรามีปลาเยอะอยู่เหมือนกันนะ เฮ้ย ขายหมดกระเป๋าเลยค่ะทุกคน โอ้โห ยังมีอันนี้อยู่ค่ะทุกคน เห็ดทัฟเฟิล จัดไปค่ะ 99 บาทเลยนะ โอ้โห ตอนนี้ 99,000 แล้ว มะเขือเทศ จัดไป มาต่อเลยค่ะ เป็นข้าวไหม ข้าวก็น่าจะได้ราคาดีนะคะ นี่ อีก3ค่ะ เป็น 100,000 เรียบร้อยแล้ว โอ้โห ขายเลย 100,000 แรกของเรา <laughs> ใช้เวลาทั้งวันนะคะ เพื่อ 100,000 นี้ ในที่สุดเราก็ทำเงิน 100,000 แรกได้แล้วนะคะทุกคนในเกมนี้ ใช้เวลานานมาก ตั้งแต่บ่ายโมงจน6 โมงเย็นนะทุกคนคิดดู ฟินนั่งเล่นมาราธอนจนแบบว่าปวดหลังไปหมดแล้ว เอาล่ะทุกคนในวันนี้เราก็สามารถหาเงิน 100,000 ได้ตามเป้าหมายแล้วเนาะแต่ไม่รู้ว่า 100,000 บาทนี้จะพอกับการสร้างบ้านอย่างที่ฟินจินตนาการไว้หรือเปล่านะคะ แต่ว่าสำหรับวันนี้เนี่ยขอพักไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะไม่ไหวแล้วค่ะ แค่หาเงิน 100,000 บาทก็ลากเลือดแล้ว ไว้เดี๋ยวเราเจอกัน part หน้าแล้วกันเนาะสำหรับการสร้างบ้าน ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับการรับชม ไว้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย